วันนี้บอสมาที่มาที่ทำกิจกรรมที่โรงเรียนนี้นะครับ
โอเคแต่บอสจะทำอะไรให้เพื่อนดู บอสวันนี้เรามาฐานอะไรฐานแรกฐานอะไร
ถาม เอ๊ะ
ฐานอะไร
ตามที่ครูเคย
อิงแลนด์
นะคะจะมีเด็กๆที่ไม่มีผู้ปกครองมา
มีเพื่อนมาอยู่ด้วย
ฮะ
วันนี้นะคะรบกวน
ใครอันนั้นใคร
เป็นพี่เลี้ยง
อันนั้นเพื่อนบอสเหรอ
ใช่
ชื่ออะไร
ทำกิจกรรมด้วยนะคะ
ชื่อคิมหันใช่ไหม
คิมหันเกมมี่
คิมหันแกมมี่นี่แกมมี่ใช่ไหม
ใช่
จะเดินซิกแซกไปแล้วหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วคุณแล้วก็ แล้วก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็บอสต้องบอกว่า
อันนั้น
I see ละ
ไอไอซีซั่น
I see sun ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันบอสจะท่องได้ไหม ใช่ไหม บอสไปแล้วบอสไปท่องคำศัพท์แล้ว
ไปไหนอ่ะ ยืนด้วยกันนี่แหละ นั่งนี่
เออ
Get one, get one, get one picture. Okay, get one picture. Okay, boss, what do you see?
ไอซีไลออน
I see a lion. Very good.
นี่เพื่อนบอสชวนมาดูหุ่นยนต์ใช่ไหม
ที่นะครับ
โอ้
อาจจะมีอุปสรรคที่ขวางอยู่
มีหุ่นยนต์ด้วยอ่ะ นั่น
ครับปฏิบัติภารกิจอาจจะแคบก็เลยให้หุ่นยนต์เข้าไปทำหน้าที่แทน
บอสเห็นหุ่นยนต์ไหม บอส
ฉะนั้นว่าอันเดิม
หุ่นยนต์มีกี่คันเนี่ย มีกี่คัน
พี่บอสนะ
โอเคครับอ่าอันนี้เลย
หนึ่งสอง
มีกี่คัน
อันนี้ครับ
ห้าคันห้าคัน
ห้าคันเหรอ
ของแมงมุมนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่
หุ่นยนต์ถ้ามีขา
ห้าคัน
เดี๋ยวเรามาดูหุ่นยนต์กันใหม่ไหมอันนี้ไม่ใช่ฐานเรานะฐานเพื่อนบอส
ใช่
ง่ายกว่าแบบที่เป็นล้อ
อยู่
เดี๋ยวเสร็จกิจกรรมแล้วทาน
Okay, what letter is this?
ก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ
Okay, what letter? Baseball, what letter is
ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาที ของแต่ละฐานกิจกรรมนะคะเราจะเริ่มเปลี่ยนฐานนะคะ
And what is this? Up. Very good. It's a duck. And, oh, okay, what letter is this?
เอ
What, what, what letter?
ที
C.
ซี
Okay, and what is this?
แค
Oh, very good. Okay, hi, cartoon. Okay, what letter is that?
อา
R. What is the sound of R? Sound of R. Yeah.
Z
R. Very good. Okay, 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 come. Oh, okay, later. Okay, okay, what letter is that?
Okay, what letter? Okay,
Uh-huh.
okay, what letter?
What letter is this? Letter, letter. Letter. Le- yes, it's a monkey, but what letter is this?
ไหนบอสบอสหยิบมาดิไหนบอสบอสหยิบมาบอกพ่อดิเอาไหนเอาอันไหน
Okay, the
อันนี้ อะไรตัวอะไร
I yeah.
วายเออแล้วอ่านว่าอะไร อันนี้อันนี้อะไร
Yeah. Yo yo.
ฮะ
Yo yo.
ไหนโยโย่ให้ครูดูดิ
Boss, what letter is this?
โยโย่
P.
What is this? So what is this picture?
Panda.
And what is this? Pencil. What is the sound of P? Sound.
อ่าตอนนี้เหลือเวลาอีก
ตัวฐานที่สองเป็นฐานตัวต่อใช่ไหมบอส ใช่ไหมเราจะต่อเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
นี่ เออ
ครับตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้
เล็กหนึ่ง
เลขหนึ่งเหรอ
ใช่
นะครับ ตัวมันนะไม่ต้องไปจับมันนะลูก สนามจะให้หลุด
ฟังฟังนะเห็นไหมเห็นไหม มันเก่งไหมก็ต่อดิไม่ต่ออ่ะ
อ่ะตอนนี้เราโหลดโปรแกรมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เอามาวางในสนาม แล้วมันก็จะเดินตามลูกศรที่เราต่อ
ฟังพี่ฟังพี่
เราจะกดนะ
ฟังขึ้นไปนั่ง
ปล่อยมันเลยเดี๋ยวมันจะเดินเอง
เออนั่นน่ะฟังเหมือนพี่นั่นน่ะ
ติดไม่ได้
เห็นไหมนะมันเก่งไหมนะ
เอาสองตัวนี้มาโหลดโปรแกรมบ้างแล้ว
เป็นหุ่นยนต์โปรแกรมครับ
อ้าวอ้าวหลุดแล้วหลุดแล้ว อ้าวหนูหนูต่อเสร็จหนูออกเลยลูกเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวมันหลุด ต่อเสร็จแล้วออกเลย ต่อเสร็จแล้วออกเลย
ตอนนี้อะไรนะ
วันนี้เราจะได้เล่นอันนี้
ใช่ไหม เป็นฐานอะไร ฐานที่สี่
ใช่
ฐานที่สี่สมุดลอยได้ อ่าสมุดลอยน้ำ คุณครูก็ได้แจกแมสแจกหมุดกันแล้วนะครับ เด็กๆ ได้อุปกรณ์อะไรมาครับ มีอะไรครับ
หมด
หมดกับอะไรหมดกับหมดกับแม็ก
ฮะ
หมดกับแม็กใช่ไหม
ทำกับแม็ก
โอเค คุณครูบอกว่าห้ามเอามือเปียกน้ำใช่ไหมบอส โอเค บอสจะทำได้ไหม
โอ้
เดี๋ยว
ย
ฐานต่อไปไปฐาน
เย้ บอสทำเป๊กลอยได้ด้วย
เย้ หนูก็ทำได้
นี่อ้าวน้องหนูชื่ออะไรครับ
ชื่อติวเตอร์
ชื่ออะไรติวเตอร์ ติวเตอร์ก็ทำได้เมื่อกี้นี้เย้ บอสถ้ามันเปียกน้ำมันจะไม่ลอยนะ ลองดูดิ ถ้ามันเปียกน้ำมันจะไม่ลอยนะเฮ้ยบอสทำน้อยด้วยเหรอ เอ้าจมไปแล้
โอ้ เมื่อกี้เกือบอะเกือบ
ว เมื่อกี้เกือบเลยเหรอบอส ที่บอสรอคอยมานานใช่ไหมฐานที่อะไรแล้วเนี่ย
ฐานที่ ห้า
ฐานที่ห้าใช่ไหม โอ้ฐานที่บอสรอคอยมานาน นี่นี่เรามาทางนี้เรามาทางนี้ โอเค จมอย่างนี้จมจม โอเคแล้วหันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางพ่อนี่หันมาทางพ่อ เร็ว ทำดิทำดิเฮ้ย แตกเลยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ มาจมลงไปได้ย่างได้ย่างได้แล้วมาเลยมาเลย เฮ้ยปุ๊บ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  เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ไหนพาพ่อดูดิโอ้ โอ้เยอะเลยวัด ไหนวัดจมไหมจมไหมวัดจมอีกจมอีก มามา เฮ้ย ออกแต่อะไรมาก็ไม่รู้ มามา โอ้โห โอ้โห มาเร็วมาเร็ว หมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยลูกใหญ่มากเลยอ่ะลูกใหญ่มากเลยอ่ะ เพื่อนมอสเป่าลูกใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs> บอสเป่าไม่ออกแล้ว คุณครูสอนบอสทำนะครับ โอ้ ออกมาแล้วนี่คุณครูสอนบอสเหวี่ยง โอ้ย ตั้งหลายอันเลย โอ้ <laughs> เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เหลือเวลาอีกสองนาทีค่ะ เหลือเวลาอีกสองนาที
เฮ้ยได้แล้วนี่ได้แล้วบอส บอสได้แล้ว เฮ้ย
A bird or a
ครับ
What do you see?
ฐานประดิษฐ์หันษาไปลุย บอสเอาสิงโตเหรอ บอสเอาสิงโตสีอะไร บอสตอนนี้คุณครูคุณครูให้บอสระบายสีก่อนนะ ตอนนี้บอสระบายสีอยู่ครับระบายเสร็จเดี๋ยวมาโชว์กัน ตอนนี้บอสก็ระบายสีเสร็จยังไหนโชว์เพื่อนนี้ เออสิงโตอะไรสีส้มอย่างเดียวเลย ไม่มีสีอื่นผสมเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอสจะทำเป็นตัวรูปอะไรต่อ โอเคไหม โอเค มันโยกๆได้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอไหนโยกๆหน่อยดิบอสโยกๆดิโยกๆให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ไหน ไหนโยกกันดิครับคู่โยกกันหน่อย เพื่อนบอสโยกดิเพื่อนบอสโยกหน่อยเพื่อนน้องบอสโยกหน่อยโอ้ไหนไหนไหนบอสตรงนี้บอส ไหนโยกนี้โยกนี้โยกนี้เอ้ย ฐานอะไรฐานที่อะไร ฐานที่เจ็ดฐานอะไรดนอะไร
เพิ่งกดนะครับอย่าเพิ่งกดนะ
นี่ฐานดนตรีใช่ไหม
ที่เกิดจากธรรมชาติและก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มันอยู่ในเสียงของคีย์บอร์ดไฟฟ้าตัวนี้อย่าเพิ่งกดนะครับอย่าเพิ่งกดนะครับ อย่าเพิ่งกดนะครับเดี๋ยวครูจะบอกว่าครูจะกดให้ฟังแล้วหนูตอบคำถามครูว่าอันนี้มันคือเสียงอะไร แล้วครูจะเปลี่ยน เหลี่ยมพวกนี้ให้พวกหนูได้กดทุกคนแต่เห็นไหมเคยอันนี้ล่ะเคยเห็นป่ะ เคยเห็นรถไฟไหม เคยเล่นเกมไหมครับเคยเล่นเกมไหมเกมแบบอย่างเงี้ยที่มันทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ยิงปืนอันนี้ยิงทีเดียวนี่ยิงกับรัวเลย อ่ารัวเลยไหนขึ้นกดเดี๋ยวนี่ อุ้ยอันนี้ทำอะไรเนี่ย ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าฟ้าร้องเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะกดต้องเข้ามาข้างหน้า ค่อยๆกดนี่เดินวนแถบนี้เดินวนแถบนี้แล้วค่อยกดลูก อ่ะ
คุณครูเขาให้บอสลองกดคีย์บอร์ดเล่นๆกันนะครับ
เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปฝึกตีกลองทองไปฝึกตีกลองทองอย่าล้มลูกอย่าล้มอย่าล้ม เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆได้เล่นทุกคน
ตีกลองแล้ว
เดี๋ยว อ่ะกดเสร็จแล้วลองกดแล้วไปตีกลองไปตีกลองไปตีกลอง ไปตีกลองเอาเถิบมาเถิบมาเถิบมา มาเถิบมาเถิบมาเถิบมา อ่า ไปตีกลองแล้วเหรอ คนนี้ตีกลองนะคะอ่ะกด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  เออ
ทำไมไม่เอากองชุดไปตีกลองที่โรงเรียนอ่ะ มีเด็กอนุบาลแล้วเด็กป
เป็นไงมั่งเอาเสียงนี้มั้ง อ่า
บอสเหนื่อยยังครับเนี่ย เหนื่อยยัง สู้เปล่าเล็กด่านหนึ่ง สู้เปล่า ไปไหนอ่ะ ว่าก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับ ดูดิบอสจะทำได้ไหม บอสทำได้ไหม
ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเนี่ยเสร็จแล้วได้กิจกรรมสุดท้ายแล้ว
เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะคะ เหลือเวลาอีก
บอสมาบอส บอส บอสครับไป เร็วไฮไฟ ไฮไฟเออ
ขอลาไปก่อนนะสำหรับเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสด้วยนะคะบ๊ายบายวันนี้สนุกมากเลย